มหากาพย์คดีน้องชมพู่นะครับล่าสุดศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมานะครับโดยจำคุกลุงพลเนี่ยยี่สิบปี
ครับ
ในข้อหานะฮะที่น่าสนใจคือเขาลงโทษในการประมาทนะครับทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตายนะฮะและก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดากระทงเนี่ยละสิบปีก็คือรวมกันเป็นยี่สิบปีแต่ศาลท่านเนี่ยยกฟ้องข้อหาฆ่าโดยเจตนาและเคลื่อนย้ายศพนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้คือศาลให้ประกันตัวลุงพลนะผมขออนุญาตถามในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนเลยโทษหนักขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังให้ลุงพลได้ประกันตัวอีกครับท่านโกศลวัฒน์ครับ
ครับ ครับ เอ่อการให้ประกันตัวเนี่ยนะครับเป็นหลักเกณฑ์ที่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจน
อืม
ถ้าเราดูเนี่ยนะครับศาลท่านใช้ดุลพินิจให้ประกันตัวเนี่ยเราคงเห็นแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอ่อตัวจำเลยหรือลุงพลเนี่ยก็ไปรายงานตัวตลอดที่ศาล
อืม
เห็นไหมครับไม่เคยมีพฤติกรรมที่จะหลบหนีเพราะฉะนั้น
ฮะ
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่ ศาลตัดสินแล้วนะครับแล้วก็ทางจำเลยก็แสดงคำร้องต่อศาลนะครับขอยื่นอุทธรณ์นะฮะ ที่จะต่อสู้คดีต่อไปนั้นนะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ประกันตัวตามกฎหมาย
ครับ
ดูพฤติกรรมเก่าครับ
อ๋อดูพฤติกรรมเก่า
มารายงานตัวตลอด
ฮะ
นะครับไม่ได้ไปไหนนะแจ้งมาตามนัดเขาก็มา
เอาอีกข้อกังวลใจอย่างหนึ่งเนี่ยที่ประชาชนคนไทยที่ติดตามซีรีส์กอกๆหรือซีรีส์มาเนี่ยเขากังวลว่าอ้าวถ้าประกันตัวลุงพลไปเนี่ยลุงพลรู้อยู่แล้วว่าตัวเองติดคุกยี่สิบปีแต่มีโอกาสได้สู้ต่อในอุทธรณ์ในฎีกาเขาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานไหมหลักฐานไหม
ครับ ครับ ยุ่ง อ๋อโอ้เป็นคำถามที่ดีมากครับ
อ่า
ตรงนี้สำหรับคนที่เป็นห่วงประเด็นนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่า ในการพิจารณาคดีชั้นศาลอุทธรณ์นั้นนะครับพยานหลักฐานเนี่ยนะครับ ได้จบลงแล้วในศาลชั้นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าจะไปยุ่งเหยิงกับหลักฐานเนี่ยที่เขากลัวเนี่ยคือการสืบพยานในช่วงแรกของศาลชั้นต้น
ฮะ
นะครับเราคงเห็นแม้แต่คดีแชร์ลูกโซ่ใหญ่ๆหลายเรื่องเห็นไหมช่วงแรกไม่ได้ประกัน
ครับ
แต่พอสืบพยานไปสักพัก
อืม
จนศาลเห็นว่าไม่สามารถยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทำให้คดีเสียหายได้เพื่อรักษาความยุติธรรม
อืม อืม
ท่านก็ให้ประกันตัว
อืม
แล้วก็กำหนดหลักประกันที่เหมาะสม
ครับ
ทีนี้คดีนี้ครับจำเลยเนี่ยลุงพลเนี่ยนะครับ เมื่อศาลตัดสินแล้ว ชั้นอุทธรณ์จะใช้พยานหลักฐานทั้งหมดในศาลชั้นต้นที่ว่ามาแล้วมาให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิจารณาใหม่เพราะฉะนั้นท่านจะพิจารณาแต่เอกสารที่ว่ามาแล้วทั้งหมดคำเบิกความพยานทุกปากเอามาดูกันใหม่นะครับเอ่อถ้าอัยการโจทยื่นอุทธรณ์นะครับเห็นว่าลงโทษ
อืม
น้อยไปหรือศาลยกฟ้องเรื่องข้อหาฆ่าโดยเจตนา
ฮะ
นะครับก็เอาเหตุผลของอัยการไปส่วนจำเลยลุงพลก็สามารถจะต่อสู้ได้ว่าศาลตัดสินนั้นน่ะนะครับยังไม่เห็นด้วย นะจำเลยเห็นว่าอย่างไรทุกคนมีสิทธิ์ตามกฎหมายทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาอย่างนี้ครับก็แปลว่าใช้หลักฐานเก่าหรือเดิมที่มีมาในศาลชั้นต้นแปลว่าจำเลยไม่สามารถจะไปยุ่งอะไรกับหลักฐานได้แล้วเพราะหลักฐานทั้งหมดอยู่ในศาลแล้ว
ครับ อืม
สำนวนศาลทั้งหมดแล้วตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องจะไปยุ่งกับหลักฐาน
ฮะ ไม่มีทาง
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นดุลพินิจว่าเดิมรายงานตัวมาตลอดนะครับไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่มีพฤติกรรมถ่วงคดี
ครับ
นะเป็นคุณแล้วครับ
ครับ
ในด้านนี้ก็เป็นคุณ
อืม
ศาลก็พิจารณาให้ประกันได้ตามหลักเกณฑ์
อันนี้ผมถามขออนุญาตให้ให้ท่านโกศลวิเคราะห์กันต่อว่าการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์นะ
ครับ ครับ
คือมันมีข้อข้อหาที่ผมผมรู้สึกว่ามันก็ยังคาใจพี่น้องคนไทยหลายๆคนอยู่เพราะว่าอัยการกับตำรวจเนี่ยเขาฟ้องเพราะว่าเหมือนเขาตั้งข้อหาลุงพลเจตนาฆ่าอ่าแต่ว่าศาลท่านลงเป็นประมาท
ครับ ครับ
ถ้าในอุทธรณ์เนี่ยเราเราจะสามารถหาแรงสนับสนุนเพื่อที่จะให้เป็นเจตนาฆ่าได้ไหมท่านโกศลวัฒน์
ครับดีครับตรงนี้นะครับเรามารายการหมอความมหาชนเนี่ยนะครับกับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเรามาให้ความรู้กับประชาชนด้วยกันนะครับผมว่าประชาชนหลายท่านคงสงสัยว่าเรื่องอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยจะทำยังไง ดูรายการ คดีนี้ดูนะครับแฟนคลับมีทั้งสองด้าน
ฮะ
นะครับทุกคนมีทั้งคนรักและคนชังในเวลาเดียวกันแฟนคลับมีสองด้านแต่ผมไม่อยากให้เกิดความแตกแยกในสังคม
ครับ
เพราะไอ้ความเห็นที่ไม่ตรงกัน
อืม
ทำไมเราไม่มองว่าคดีนี้ให้ความรู้อะไรกับเรา ให้ความรู้ทางกระบวนการยุติธรรมเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วเราเกี่ยวข้องนะเราควรจะดำเนินการอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ประเด็นตรงนี้ที่ถามมาว่าถ้าไม่เห็นด้วย อัยการก็อัยการก็เอาหลักฐานนั่นแหละครับมาแต่อย่าลืมนะครับคดีนี้ต้องขอ
อืม
ชื่นชมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
เขาไปสอบสวนจนได้พยานต่างๆซึ่งเป็นพยานแวดล้อมพยานนิติวิทยาศาสตร์
อืม
นะครับ เราไม่เห็น ไม่เห็นพยานหลักฐานที่เป็นประจักษ์พยานในขณะที่มีการทำให้เด็กเสียชีวิตหรือไม่ไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นขณะที่พาไป
ครับ
เข้าไปในป่าหรืออะไรก็ตามไม่มี
ไม่มี
มีแต่พยานทางแวดล้อมและพยานนิติวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
แต่กระบวนการตรงนี้ครับเป็นความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจทีมสอบสวนที่ต้องชื่นชมและยังฝากความหวังกันไว้เลยนะครับว่าเห็นไหมครับว่าไม่มีประจักษ์พยานพนักงานสอบสวนสามารถสอบสวน
อืม อืม
จนเอาพยานแวดล้อมมารวบรวมพยานนิติวิทยาศาสตร์ตรวจที่เกิดเหตุตรวจเส้นผมตรวจอะไรต่างๆส่งให้อัยการดำเนินคดี
ครับ
แล้วผมก็ขอชื่นชมครับอัยการจังหวัดมุกดาหาร นะเจ้าของสำนวนทีมงานที่ไปดำเนินคดีนะครับอัยการก็สามารถรับช่วงต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอาสำนวนการสอบสวนนั้นไปยื่นฟ้องต่อศาล
ครับ
จนศาลลงโทษจำคุกไปยี่สิบปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความสำเร็จหนึ่งที่พนักงานสอบสวนทีมตำรวจทีมอัยการนะครับทำงานกันเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย ปิดจบคดีได้
ครับ
อย่างน้อย วันนี้ศาลชั้นต้น คือศาลจังหวัดมุกดาหารตัดสินแล้วว่า จำเลยมีความผิดจำคุกยี่สิบปี จำเลยมีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อแต่กระบวนการยุติธรรมมันเดินมาตาม step อย่างนี้
อืม
นะครับรายการเราจึงบอกครับว่าอยากให้ประชาชนดูแล้วดูเป็นความรู้
อืม
อย่าไปขัดแย้งกันทางความคิดแล้วโต้เถียงดูข่าวแล้วในบ้านไม่ต้องทะเลาะกันครับ
ครับ
แต่ดูว่า ข่าวนี้ข้อมูลนี้สอนอะไรเราให้ความรู้อะไรเราวันนี้นะครับทุกคนมองว่าสังคมไม่ยุติธรรม แต่ถามว่าท่านรู้ไหมว่าความยุติธรรมคืออะไร ท่านรู้ไหมว่าวิธีแสวงหาความยุติธรรมคืออะไร
ครับ
ท่านรู้ไหมว่าความยุติธรรมกระบวนการต้องเริ่มต้นตรงไหนสำนักสุดเป็นห่วงครับเราคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือประชาชนอย่างน้อยข่าวนี้นะครับจะให้ความรู้กับท่านว่า หลายๆคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานก็อย่าหมดหวังครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและระหว่างสอบสวนนั้นเนี่ยเพื่อให้ความจริงเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องสอบสวนให้ได้ความจริงอยู่แล้วร่วมมือเถอะครับใครรู้เห็นอะไรแม้จะเป็นพยานแวดล้อมหรืออะไรก็ตามส่งเข้าไปในสำนวนครับตำรวจจะได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ ครับ
แล้วมาปิดจบเป็นคดีอย่างนี้เป็นผลคดีให้เห็นว่าวันนี้ผลคดีออกมาแล้วกระบวนการต่อไปสามารถจะยื่นอุทธรณ์ต่อได้นะครับทั้งสองฝ่ายครับทั้งอัยการและฝ่ายจำเลยนะครับใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแล้วเราก็มาดูกันว่า กฎหมายมีประสิทธิภาพเดินทางมาสู่วันนี้คดีนี้ได้จบลงในศาลชั้นต้นได้นะครับ
ครับอ้าวนี่คือ แค่บางส่วนในมุมมองของคดีน้องชมพู่แต่จริงๆยังมีอะไรมากมายที่ผมอยากถามแต่เวลาไม่พอ
ครับ
ไว้โอกาสที่โอกาสที่เรามีเวลาคุยกันมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามรับชมท่านไหนที่มีข้อสงสัยทางกฎหมายสามารถ
ครับ
inbox มาในแฟนเพจ Facebook ครับหมอความมหาชนได้เลยและเราจะตอบทุกข้อสงสัยวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับผมและท่านโกศลวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ